ไอการมึงแดกให้หมดดี
กูอิ่มแล้วไอ้เหี้ย
โอ้มันไม่อร่อยอ่ะไอ้ที่ใครซื้อมาเนี่ยเนี่ยซื้อมาเต็มเลยกินให้หมดเนี่ยอะไรเนี่ยโดนัทคุกกงคุกกี้อ่ะมึงหยิบมาไม่ใช่เหรอ
กูอิ่มแล้วกูบอกอิ่มก็คืออิ่มนี่เนี่ย
โอ้ยมันไม่อร่อยไงมึงไปซื้อร้านใหม่ร้านไหนมาเนี่ย
มันจะมีเจ้าเดียวเนี่ยเจเล็กเนี่ยเขาเพิ่งหัดทำ
โอ้แล้วมึงซื้อเจเล็กทำไมเจเล็กขายแต่ข้าว
เอาก็เขาเพิ่งหัดทำโดนัทไงทำคุกกี้อะไรเนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ย
เอางี้เอางี้เอางี้กูรู้จักร้านอาหารดีๆอยู่ร้านหนึ่งไปกินกันปะ
ร้านไหนร้านไหนวะ
ร้านอาหารฝรั่งเศสอืม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ประเทศไทยอยู่ฝรั่งเศสตอนไหนวะ
ไม่ใช่ก็ร้านก็อาหารฝรั่งเศสไงแต่มาเปิดที่ไทย
อ่าได้งั้นไปเลยเฮีย
ชวนทีมงานมาไปปะ
ชวนดิมึงชวนเลยมึงเป็นซีอีโอไอ้เฮียมึงเลี้ยงเลยกูไม่มีตังค์หรอก
เหลือใครบ้างเนี่ยไอ้โต้ไอ้แจ็คไอ้ไอ้
ฮะ
อืม
เอ่อพักเที่ยงอยู่นะเหลือเวลาอีก
ผมไม่ไป
เอ้ายังไม่พูดเลยนะ
อ้าว
<chuckles> ก็ผมก็อยู่ก็ผมนั่งอยู่ตรงนี้
เออนั่นแหละยังพอมีเวลาอยู่จะชวนไปนี่จะชวนไป
ไปไปกูปิดไฟแล้วไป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 เลย
จะชวนไปกินข้าวเดี๋ยวเลี้ยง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 
เลี้ยงเปล่าเลี้ยงไหม ไป
ต้นเดือนต้นเดือนมีตังค์อยู่
เออ
อ่ะก็
โอ้โหทันทีเลยนะ
เดี๋ยว
ก็ก็ก็ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมอยู่เฝ้าบริษัทให้เลย
ไม่ไม่ใช่สิ้นเดือนนี้ไม่มีเงินจ่ายทีมงานนะเนี่ยไม่เอานะดิ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปไปกันเลยไปกันเลยเดี๋ยวอยู่เฝ้าให้
เอาอะไรไหมซื้อมาฝากให้
ไม่เป็นไรชิลอิ่มแล้ว
กินกินแล้วเหรอ
เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะแปลงร่างเป็นสกินเชฟไปอยู่ร้าน
อือฮึ
เฮ้ยอย่าลงเยอะ
นู้น
เอ้ย
โอเคไปละเจอกันเจอกันเจอ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ครับผมครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
กันเจอกัน ไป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 นี่ตามกูมาตามกูมาตามกูมา
ไม่ใช่เหรอดิสไม่ใช่เหรอ
เอ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่เอาเงินโบนัสมาจ่ายนะ
เฮ้ยขับมึงจะขับรถทำไม ร้านอยู่แค่เนี้ย
ทำไมพี่
เดี๋ยว
อ่านั่งรถก็นั่งรถก็ไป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 
ไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะข้างหน้าน่ะร้านน้ำร้านน้ำตาลน้ำตาลนั่นน่ะอุ้ยมีคนคอย
น่ากูว่าแล้วใครวะเนี่ย
สวัสดี
เออ
จอร์ด
กูจอดรถที่ดีๆก่อน
เฮ้ยโอเคไปลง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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีเอ้ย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 เอ้า
เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ยมึงซ่อมเลย
กูสร้างมาตั้งนานมึงทำอย่างนี้พ่อมึงก็ตายได้นะเว้ยออกมา
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะไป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 
เออสวัสดีครับผมสวัสดีครับมากันกี่ท่าน
สวัสดีครับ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 อะไรดีครับ
มากันมากันหนึ่งสองสาม
มามากันกี่ท่านครับผมมากันกี่ท่านครับผม
สี่สี่ท่านครับเฮ้ยทำไมเสียงมันคุ้นจังวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่คุณเข้าเข้าเข้ามาครับผมอ่าเลือกที่นั่งได้เลยนะครับผมสี่ท่านใช่ไหมครับทางเรามีโต๊ะสี่ท่านอยู่เอ่อหรือจะเอาหกท่านครับผมนั่งสบายดี
ใช่ครับ
เออมี
เอาไหม
มี วี ไอ พี ไหมครับ หัวหน้าผมเลี้ยง
เฮ้ยโต๊ะนี้ไหมโต๊ะนี้ไหมโต๊ะนี้ไหมโต๊ะกว้างดีอ่ะ
อ่ะเลิกกันเลยนะครับผมเลิกกันเลย
อ่ะมามานั่ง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 เฮ้ยแล้วมึงยืนทำ อะไรวะไอหัวเขียว
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวทางเราเรียกเอ่อเชฟให้นะครับผม
ดูคนด้านนอกอยู่มันคือใครวะ
ไอ
เฮ้ยไอเหลืองขี้ใครเนี่ย
เฮ้ย เออ อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
จู่ๆก็มาด่าไอ้เหลืองกี้
อะไรเฮ้ย เดี๋ยว
<laughs> ใครอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยดิสมันเหมือนอีโมจิในไอโฟนเลยว่ะหน้า
เฮ้ย
ไม่ใช่
เขินเลย
นี่มันไอ้แม็กเพื่อน
นี่มัน
ใครอ่ะเคยมีเพื่อนเหลือง
เฮ้ยไอ้มินเอ้ย
เฮ้ยไอ้มี
ขี้ด้วยเหรอ
ไอ้ดิน
เฮ้ยเป็นไงมาไงเนี่ยมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เออมาขี้มั้งที่นี่ร้านอาหารไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อ๋อขอโทษแล้วกันดุขึ้นเยอะเลยมึง
อ๋อ ขอโทษครับ
<laughs> ใจเย็นเออนี่แนะนำให้รู้จักอันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูอะตอนสมัยเรียนอะชื่อแม็ก
สวัสดีครับ
หน้าตาเราก็เปลี่ยนไปเยอะนะเนี่ยเราอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นอนพอดีไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีมา
ปิดทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยเลย
<laughs> อ่ะไหนๆเราก็มากินข้าวอ่ะนั่งด้วยกันมาเดี๋ยวเลี้ยงเองเดี๋ยวกูเลี้ยงเองมื้อเนี้ย
เฮ้ยจริงดิ
จริงอ่ะนั่ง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 เอาตามสบายตามสบายอยากสั่งอะไรเต็มที่
จริงจริงจริงได้เลยได้เลย
เออ เออเนี่ยครับผม เอ่อแล้วก็ก็ก็เมนูครับผมก็เอาไปดูกันแล้ว
อ่าสั่งเลย
พี่พี่พี่
กันนะครับ
สั่งเลยสั่งเลยไม่รู้เรื่องอ่ะ
พี่ ผมไม่ต้องการเมนูพี่เอาแพงสุดในร้านมาทั้งหมดเลยไล่มาตั้งแต่ยันถูก
โอ้
โอเคครับผมงั้นผมขอผมขอจัดเตรียมโต๊ะก่อนนะครับผมขอขอเวลาขอเวลาอ่าแล้วผมเรียกเชฟไปเลยนะครับผม
หล่อแล้วจานมันสะอาดอยู่นะไอเวน
อ่าครับ
ก็เอาจานใหม่ไงอีโด
แล้วมึงทำงานอะไรอยู่เนี่ยแม็ก
เออตอนนี้เหรอทำงานเป็นเอ่อโปรแกรมเมอร์
เฮ้ย
ใช่เหรอโปรแกรมเมอร์เลยเหรอโปรแกรมเมอร์เลยเหรอเอาดี
ทำงานอยู่บริษัทใกล้ๆนี้เออแน่นอน เออแน่นอน
เจาะระบบระบบวิชีให้หน่อยดิ
พี่ดิดพี่ดิด
เฮ้ยเจาะทำไมล่ะ
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นแต่แต่ถ้ามีตังค์ก็อาจจะทำได้นะ
สบายดีปะสบายดีปะ
<chuckles> สบายดีแล้วนายอะ
อืม สบายดีนี่อันนี้ก็เออ
ไอ้บอยเอ้ยพี่
เฮ้ย
ใช่ใช่ลืมแนะนำก็ก็นี่นี่ก็ทีมงานพวกกูเองอ่ะเออสตูดิโอ
เฮ้ยสตูดิโออยู่แถวนี้เหรอ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่ผมไม่ใช่ทีมงานนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหม
เออได้ได้จบอันนี้เดี๋ยวพาไปดู
โอเคโอเค
อ่า
อยากเห็นอยากเห็น
อ่าอ่ะ
ได้เลย
อ่าเอา
อ่ะ
เพื่อนเหลืองขี้จัดไป
เป็นว่า
เอออ่าบทมึงต่อแล้ว
เอาเป็นว่าเอ่อทางเราจะเสิร์ฟเป็นครัวซองก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับผมอันนี้ครับผมเป็นครัวซองที่ผมตั้งใจทำมาแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกาแฟนะครับผมกินคู่กันจะมีรสชาติอร่อยครับผม
เฮ้ยแล้วมึงจะตีกูทำไม วะ
ไหนกะเพราผมอ่ะ
เอ้ยก็มึงไม่ได้สั่งกะเพราไอ้เหี้ย
นี่ร้านอาหารอิตาเลียนเว้ย
อิตาเลียนก็เหี้ยแล้วฝรั่งเศสครับผม
อ่ะกินกินกินแล้วเต็มที่เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจ
อ่ะเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวผมไปจัดเดี๋ยวผมไปจัดการเมนูต่อไปนะครับผมโปรดรอสักครู่
งอมงอมงอม
อืม
ไอไอไอแจ็คไอแจ็ค
เอา
เรียก
ทีมงาน
ไงครับ
เรียกเขาเก็บตังค์ด้วยอิ่มแล้วเนี่ย
เอาไง
บอยเก็บตังค์หน่อยบอย
ทางเราไม่อนุญาตให้อิ่มตอนนี้นะครับผมซึ่งอย่างที่รู้กันว่าธรรมเนียมของฝรั่งเศสจะมี
มึงเอาไปห้าพันโอเคไปครับทุกคนแม็กมาเพื่อนพาไปดูสตูดิโอเลยดีกว่า
บอกว่า
โอเคขอบคุณมากโอ้
อิ่มแล้ว
เอ้ยมึงจะเอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
มึงปล้นร้านเข้ามา
เออไหมเนี่ยมึงเออไหมเนี่ยฮะ
ไม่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 เออ
เออ
เออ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 เหลืองขี้ด่ามาดิ
ไป
แม็กฝากฝากผลิตภัณฑ์ของเราหน่อยดิเนี่ย
เพื่อน
ไหนไหนเฮ้ยมันคืออะไรอะไหน
ฝากเอาไปผลิตต่อ
เออใช่จะบอกให้ว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์
ลองชิมหน่อย หืม
กูพูดไม่ทันจบโอเคไม่เป็นไร <laughs> โอเค
อร่อยดีนี่
อร่อยเหมือนกันอันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
เราลองกินน้ำนี้ลองกินน้ำนี้
เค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 
ว่าแต่อันนี้ก็โคตรอร่อยเหมือนกันนะผลิต
อืม
ภัณฑ์ใหม่ของเราผสม
อันนี้ทำให้ตัว
โอ้โห
แอปเปิลมาอยู่ในนั้นแล้ว
อันนี้ทำให้ตัวชุ่มชื้น
เฮ้ย
ถ้ากินแล้วตัวเด้งแสดงว่าโหดจัด
โอ้โห ไหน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 ลองลอง
ไอ้ดิดวิ่งเลยเพื่อน
อืม อะไรอะมันเกิดเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
ช่างมันเถอะไปไปดูสตูดิโอไปดูสตูดิโอไปดูสตูดิโอ
โอเค
หมาเลี้ยงกูไม่อยู่ไกลแล้วกูรัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเออนี่สตูดิโออยู่ตรงนี้ไงนี่
โดโก้
เฮ้ยเท่จัด
เป็นไง
อ้าวเออสวัสดีครับ
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยจะนั่งรถคนอื่นทำไมเนี่ยอ่าเข้ามาเข้ามา
สวัสดีครับ
โอ้โหเท่
ดูเข้ามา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 ดูเฮ้ยโต๊ะอ้าวไปซื้อ
สวัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วเหรอ
อืม
เฮ้ย
น่าเป็นคุณ
ก็นี้ของมาผมอ่ะเออสวัสดีครับผม
เออใช่ลืมแนะนำไอ้นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ตอนสมัยเรียนอะ
สวัสดีครับ ใช่ใช่ใช่
อ่ะเอ่ออันนี้ที่ผมต้องแนะนำตัวไหมเนี่ย
ใช่
เออแนะนำดิ
แนะนำ แนะนำแนะนำ
Bonjour mes amis, je m'appelle Woraphon euh, je est โตอีเฟปัว
โอ้
อีตัว
โอ้โอ้บงชูเย่เย่เย่
<laughs> คุยกันรู้เรื่องได้ไงวะ
อ่าอ่า เบียงตาลู
ฮะ
เออชิคเก้นคอนโดบีบู
นู
ฮะอันนี้อันนี้มึงรู้เรื่องหรือมึงมั่ว
นู มูเตเอ่อตาฟองเตอีอีเวโอเอิมหมด
โอ้
มึงเข้า
คำที่ว่าไปกัน
อะไรกันมึงวะ
มึงมึงเข้ามึงเข้าไปข้างในเลิกคุยเลิกคุยเฮ้ยมึงจะปิดทำไมเนี่ย
ทีมงานวันนี้ใช้ได้จริง
มึงมึงมึงอยู่ด้วยกันให้สนุกนะ
ปิดทำไมเนี่ย
ทำไมอะ
เปิด
เฮ้ย
เปิดให้ไหม
เพื่อนเพื่อนไม่เล่น
เออนี่
แหม
เพื่อน
สตูดิโอ
ผลิตภัณฑ์ออกจะอร่อย
เดินเดินชมได้เดินชมได้ตามสบายตามสบาย
อันนี้ผลิตภัณฑ์อร่อยเลยนะเพื่อน
โอ้โฮ ๆ ๆ
อะไรวะผลิตภัณฑ์เราผลิตภัณฑ์อะไรวะ
<chuckles>
แอปเปิลทอง golden apple ตะคู
เออ
ฮะ
เป็นไงเป็นไงสตูดิโอใหญ่โตปะ
โอ้โฮ ใช้ได้
ใช้ได้
แบบคอม คอมเปิดร้านเกมได้เลยนะเนี่ย
เออ อุ้ยแล้วมึงนั่งถูกที่นะนั่งของที่กี่
พอดีเลย
เฮ้ย
<chuckles> โอ้ อุ๊ยแจกเพิ่มเหรอ
กินหน่อยสิกินหน่อย
โอเค ๆ ขอมาก็จัดให้
<laughs> กูเริ่มไม่ดีละ
โอ้ โฮ
ขอกินอันนึงด้วยดี
อืม อืม เอาได้เลย เอา
<laughs> มึงไม่รู้เรื่อง
ผมว่าพวกเขาไม่น่าไว้ใจนะพี่เดีย
ไอ้ไอ้
เนาะ
แหม
กินด้วย
อะไร
กูไม่ต้องกินสินะ
เฮ้ย
โอเค ดีเลย กูไม่ต้องกินเว้ย
เอาให้ดิสกินด้วย
ฮะ กูต้องกินด้วยเหรอ
ได้ไอ้แจ็คกินด้วยมึงมานี่
อืม
ไม่กินพี่ผมปิดบริษัทอยู่แป๊บนึง
กูต้องกินด้วยเหรอ
ได้มึงกินเลยไอ้กินด้วย
มีมีสารอะไรไหมมีสารอะไรไหมบอกก่อน
ไม่มีไม่ได้ใส่อะไร
ไม่ได้ใส่เลยเหรอ แล้วแล้วแม็ก
อุ๊ย กับแกล้ม
แม็กกินแล้วเป็นไงบ้างแอปเปิลเนี่ย
เห็นไหม ก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรอร่อยปะล่ะ
อุ๊ยอร่อย ๆ
อร่อยเชื่อได้ไหมเนี่ย
เห็นไหม
ๆรสชาตินี้ถึงใจ
จะได้
ใจอ่ะ อืม
อืม
อืมไอ้ไอ้กินด้วยสิ
กินอีก ๆ เอาแบ่งๆ
เอออาการ
ๆๆ ๆ ๆ
เออ
โอ้ยแบกแล้วโอ้ย
โอ
โอ้ย
้
ไม้นะโอ
ไอ้ดัก มึงแดกยังไอ้
เออ
้
ดัก
เออ
เฮ้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรกัน
เดี๋ยวดิ
โอ้ยอร่อยว่ะอื
อืม
ม
เอาอีกสักขวดเหรอ อืม
<laughs>
อ๋อ
อืม
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
อ๋อ
แก้ว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
<chuckles>
โอ้
เพื่อนกูเพื่อนกู
ยไอ้
รู้สึก รู้สึก รู้สึกแปลก
โอ้ย
เฮ้ยอะไร
โอ้ยไอ้ไอ้คิดแบบนั้นเลยว่ารู้มือ
ๆ <chuckles>
เออผมไม่คิดอย่างงั้น
ไหม
ไอ้ดักไอ้
นะ
ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันใช่
ดักช่วยกูด้วยไอ้ดัก
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ไหม
เออใช่นะ
ไอ้ดัก
ใช่ไหมเหลืองขี้เหลืองที่หัวฟ้า
ใช่ นายสีเขียว
อ๋อ
เหลืองขี้เหลืองที่หัวฟ้าเดี๋ยวนี้
อ๋อ
นายก็เหมือนกันหรือเปล่า?
อ๋อ
โอ้มันก็ใหญ่เหมือนกันนี่หว่ายืนยันหน่อยดิไม่หมายถึงแขนไง
เอ้ยอะไร อ๋ออ๋อโอเคแล้วไปแล้วไปแล้วไปเฮ้ยมึงมึงอย่าเลิก
ว่าไงดีว่าแต่ตูดมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <chuckles>
แหม
โอ้เช
เออ ปิดทำไมเนี่ย
เอาอย่า
ของจริง บอกเลย
เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยเหรอพวกมึงเนี่ย
ผมไม่รู้
ว่าแต่ลิตรมันยังไม่พอนะกินอีกคนละอันไหม
เฮ้ย มาเลย
เออ
ถึงกับ
กูไม่
เออ
ถึงใจ
กูไม่น่าเชื่อว่ากูจะเห็นภาพนี้
เออ
โอ้ยฟินไหมจ๊ะน้องสาว
ฮัลโหลครับเก้าหนึ่งหนึ่งเอ่อมาบริษัทวิชีหน่อย
อืม
ขอแอปเปิลทองด้วยสิ
เออได้เลย
เฮ้ยมึง
ๆ อืม
พอแล้วมั้งกินไปเยอะแล้วมั้ง
อืมมันอร่อยอะของมันดีอะผลิตภัณฑ์มันอร่อยอะ
นี่ ๆ ๆๆดื่มกับกับแกล้มกับแกล้ม
กับแก้มอืม
กับแกล้มกับแกล้ม
ใช่ไหมอืมเอาไปอืมต้องมีของ
อื ม
โอ้โฮ
เพิ่มกำลัง
โอ้โ
อื
อืม
ม
ห
อืม
ชิบ
ถึงใจเลย
หายแล้ว
แต่กูขอร้องไม่เอาเสียงขี้สิ
ก
สวัสดีครับผมผมเอ่อตำรวจจากกระทรวงเวทมนต์จากโรงเรียนวิชีสคูลครับผม
ู
ว่าไงครับ
อ๋อ
เอ่อพวกคุณดูแลเมามากนะครับไปไปกับผมหน่อยครับผมตามมาครับ
เฮ้ย
อะไรวะ
<chuckles>
เอ
มา
ฮะ
อ
เฮ้ยเมาอะไรวะ
อะไรเนี่ยพวกมึงโดนโดนอะไรเนี่ยโดนจับกันเหรอ
เออขอโทษครับผมผิดทางสถานีตำรวจอยู่นู้น
<laughs> ทางนี้
อ่าครับผมขึ้นขึ้นขึ้นมาครับผมขึ้นมาครับผมอ่าอ่าโอเคครับขึ้นรถ
<chuckles>
เว้ย
มาขึ้นรถมา
โอ้รู้สึกกินแล้วมี
อ่า
เออ
พลังวิ่งเร็วขึ้นโอ้
มึง มึงทำเหี้ หี้ยอะไรกันวะเนี่ยเดินอย่างเงี้ยเฮ้ย
เฮ้ยขับเข้าไปเลยนั่นแหละโอ้ยเยอะ
อ่าโอเคครับผมผมเราเราเราต้องมาคุยกันเลยแบบว่าคุณว่าค่อนข้างจะ
อุ้ยอันนี้เอกสารอะไรอะขอลองฉีกหน่อยสิโอ้
อ้าว
โอ้ยว่าแต่ละอย่างน่ากินมากเลย
กูกำลังนั่งคุยกับคนน้อยอยู่เลยไปเยอะอ่าครับผมเออคุณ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 
อืม
สักสักขวดไหมคุณตำรวจ
เหลืองขี้
เออเออคุณผมไม่รู้คุณโอ้ผมไม่รู้ว่าคุณ
เอาไปกินนะครับ
โอ้กูไม่ได้ได้ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์เหี้ยอะไรมึงเลย
อืม ลองก็ได้นะ เผื่อติด
แอล
เอ้ยขอร้อง
แอลผม
ใจ
หัวไอ้เหี้ยคือกูอยากได้ทีมงานผู้ชาย
เอ้ยอ่าพี่อาผมให้อ่ะ
ผู้ชายผู้ชายจริงๆที่ไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยเนี่ย
อ่าผมให้ เอาเอาเอาไปเอาไปพี่อ่ะอ่ะอ่ะ
อันอันอันนี้อันนี้คืออะไรยัดเงินเงินเหรอ
เอาเฮ้ยมึงทำอะไรกันวะเนี่ยไอ้สามคนเนี่ยมันเป็นอะไรกันวะฮะ
เอาชิบหายแล้วเสียงเปลี่ยนแล้วไอ้ดักทำไงดี
อืม
โอ้ถ้ายัดเงินนะกูก็พอไปเออปล่อย
กำลังสวยไหมพี่
โอ้มันมีแบงค์พันด้วยเหรอวะเนี่ยแม่งสุดยอดจัง
ปล่อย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 ไปแล้วไปแล้ว
เออรอด
เลย
อ๋อไปไหนกันแล้ว
อ๋อ รอแล้วเหรอไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมกลับนะ
ไม่โดนอะไรเลยก็ผลิตภัณฑ์ใหม่นะไม่เพียงเฉย
กลับแล้วนะบ๊ายบายนะ กลับแล้วนะโอเคปะ
ไอ้นี่จะเพิ่งไปไหนเอาไปอีกอันนึง
อะไรเฮ้ยให้กูแดกอะไรอีกเยอะแยะเนี่ย
เดี๋ยว
กับแกล้มไปด้วย
โอ้โห
โอ้ยทุกคนพร้อมหรือยัง
พี่บุรีทำอะไรกันอ่ะ
ฮะ
นี่มัน
คุณเอิม
อืม
ดีทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ยจะไหวแล้ว
อือ
เย็นโอ้ยเย็นเย็นเย็น
อืออืออือเฮ้ย กู skin พี่เฟิร์นนะเฮ้ย
เราเอาบ้างเถอะโหเหลืองขี้เหรอเนี่ย
เฮ้ย
เออ
โอ้เหลืองขี้
เฮ้ย ๆไอ้เหี้ย
โอ้แม็กแม็กจ๋าโอ้แม็ก
ไอ้มอสไอ้มอส
โอ้ย โอ้ยขี้โอ้ย
แม็กแม็กแม็กโอ้ยโอ้ยเจ๊โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
หยุดอย่าขยับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลอดนาทีโอ้ย
ไอ้ดักไอ้ดักหนีไอ้ดักไปเถอะไปดีกว่าไปดีกว่า
โอ้ยขี้ ขี้
โอ้ยโอ้ยไอไอไอโอ้ยไอนี่หว่า
อืม
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมมา
โอ้ยเหลืองขี้โอ้ย
โอ้ย
เหลืองขี้ขาวโอ้ยตูดเหลืองขี้ท้องแดกในโอ้ย
โอ้ย
ทุบ ๆทุบๆ
โอ้ยเหลืองขี้โอ้ยเหลือง
ก่อนโอ๊ยทุบก่อน โอ้
โอ้ยเหลือง
อือ โอ้โฮไอ้มอสเอ๊ย
โอ้ย
ไอ้หัวมอส
โอ้ยมันเกิดอะไรวะวันนี้
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
พอได้พี่นี่หว่าโอ้ยพี่จ๋าคิดถึงเลยอ่ะ
พี่ดิษขึ้นมาพี่พี่ดิษ
โอ้ย โอ้ยพี่บอล
พี่ดิษ
โอ้ยมันเย็นตูดด้วยนะเนี่ยยิงตรงตูดเหรอโอ้พอได้พี่เย็นตรงตูดพี่เย็นนะเว้ยโอ้บอพี่โอ้
อื ม
ไปสิมึงมองเฮียอะไรวะ
โอ้บอพี่โอ้
อืม
โอ้โอ้เหลืองขี้เหลืองขี้เย็นเลยโอ้เหลืองขี้โอ้เหลืองขี้โคตรฟินเลยโอ้
อืม
โอ้ยเหลืองขี้ขี้แตก
เออ ๆอืม อืม เอาอีก เอาอะไรอีก เขียว
โอ้ไอเย็นไม่เหรอโอ้ยจะทำเลยอย่างเงี้ยโอ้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 เหลืองขี้ตูดโอ้เหลืองขี้โอ้โอ้
โอ้ย ขี้แตกอะมึงเนอะ
โอ้ ๆๆ
มึงทำทำไมวะขับวนเนี่ยไอ้ดัก
เดี๋ยวมึงเจอสโมสรพึ่งน้อยโชว์กู
เฮ้ยมึงเอาอย่างเงี้ยไอ้แจ็คโดนยึดตูดนั่งนี่มึงนี่เฮ้ยมึงโดนไอ้พงทองยึดตูดแน่ไม่ไหน
<laughs>
เอาเปล่าเพื่อน
เจอ
เพื่อนเพื่อนไม่เป็นไรเราเรา
ถือว่าเป็นเพื่อนรักกัน
โอ้แจ็คทีวีโอ้โหแจ็ค
เกรงใจแล้ว
อืม
แจ็คโอ้แจ็ค
เออพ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 อ
ผลิตภัณฑ์นายนี่อร่อยใช้ได้
โอ้ยไอ้แจ็คโอ้ แจ็คแจ็คแจ็คโอ้แจ็คโอ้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 เหลือง
อะไรนะอะไรนะ
เอาพี่ดิษเลย
ขี้เหลืองขี้โอ้เหลืองขี้โอ้หลอดนาทีโอ้หลอดนาทีโอ้ยเดี๋ยวหยอดหลอดเดี๋ยวนี้เกย์ด้วยโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
เอ้ย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมไอ้โง่
คือกูเข้าใจนะว่าเพื่อนพี่ดิสเขาอะก็น่าจะมีอย่างนี้เยอะแต่กูไม่คิดว่าจะเป็นได้ขนาดนี้
<laughs> เป็นแบบไหน
ดิดมึงดูดิเป็นแบบไหนมึงก็ดูดิ
เป็นแบบนั้น
<laughs>
เออ ใช้ได้ อะไรอะ
ยืนมองอะไรเอาใหม่ดิ
โอ้โอเค
<chuckles>
อืม โหมอสจะแตกแล้ว
โอ้ยจะแตกกันโอ้ยแตกยัง
กูไปโรงเรียนกูเปลี่ยนที่นั่งแล้วนะไอ้เหี้ย
แตกเนี่ย
อืม